คิดกับณิชาแค่น้องสาวเขาไม่ได้รักณิชาแล้วเขาไปแช่ว่านมาไม่สามารถพูดโกหกได้
จากปากมายด์ในรายการโหนกระแส เผยว่าโตโน่เคยพูดต่อหน้าสามคน โดยมีโตโน่ผู้จัดการและมายด์บอกคิดกับณิชาแค่น้องสาว ทำให้เชื่ออย่างหมดหัวใจ โดยในบางช่วงบางตอนในรายการพี่หนุ่มกรรชัยได้ถามมายด์ตรงๆว่าในช่วงที่คุณรู้สึกดีกับโตโน่คุณเคยคิดถึงณิชาบ้างไหม มายด์ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าก่อนที่จะรู้สึกอะไร หนูจะถามพี่โน่เสมอว่าพี่โน่มีแฟนแล้วนะ เขาก็มักจะมาเล่าปัญหากับแฟนให้หนูฟังเรื่อยๆ ตอนแรกๆหนูก็ยังคิดเลยว่าเขาอาจจะพูดอะไรก็ได้ เพราะเราได้ยินจากเขาฝั่งเดียว แต่เหตุการณ์ที่ทำให้มายด์เริ่มเชื่อในสิ่งที่โตโน่พูดมากที่สุด เกิดขึ้นในวันหนึ่ง ขณะที่อยู่กันสามคน โดยมีพี่เมย์ผู้จัดการส่วนตัวของโตโน่อยู่ด้วย โดยมายด์เล่าว่าเขาพูดขึ้นมาว่าพี่เมย์ผมมีเรื่องจะปรึกษา มันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ จากนั้นเขาก็พูดว่าเขาคิดกับณิชาแค่น้องสาว เขาไม่ได้รักณิชาแล้ว เขาบอกว่าเขาไปแช่ว่านมาเขาโกหกไม่ได้ นั่นคือวันที่หนูเชื่อเขาจริงๆ เชื่ออย่างหมดหัวใจ และสิ่งที่ทำให้มายมั่นใจมากยิ่งขึ้น คือคำตอบของพี่เมย์ผู้จัดการที่กล่าวตอบโตโน่ว่าพี่รู้สึกมาสักพักแล้ว คำพูดนั้นยิ่งตอกย้ำให้มายเชื่อว่าสิ่งที่โตโน่พูดนั้นคือความจริง